อย่าเรือมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยอย่าอ่ำเด้อต้นยางเอ้ย พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่าฟ้าเอาถิ่มเด้อนี่เด้อนี่ โอ้ย มันต้นอีหยังนี่พี่น้องว่า <laughs> ต้นยางพี่น้อง ป้าถิ่มโดนแล้วพี่น้องนี่ ว่าจะตัดถิ่มปลูกยางพี่น้อง เอ้ยแต่ว่าเอาขี้ไก่มาใส่ร่องเบิ้งกัน เขาทายอยู่พี่น้อง พลังขี้ไก่ไหม โอ้ยเบิ่งสิลองฟื้นมันพี่น้องเบิ่ง อันว่าสิตัดถิ่มปลูกปาล์มเลยเด้พี่น้องนี่ ดอนนี่พี่น้อง ปลาถิ่มโดนแล้วตั้งแต่ราคายาง บ่เป็นราคาไหมพี่น้องไหม ขาดหมดทุกถาดพี่น้อง16ถาดนี่ขาดหมดเลยนี่ เพิ่นนี่ <laughs> บ่ว่าแต่ NPK พี่น้อง ขาดร่องก็ขาดพี่น้องเบิ่งโลด ใบเบยก้านกิ่งแห้งลงมาพี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้อง เบิ่งโลดนี่ คันบ่บำรุงมันนี่บ่มีอาหารนี่ตายหมดพี่น้องนี่เบิ่งโลดนี่ เป็นหลายสวนนะพี่น้อง ขี่รถมาเป็นหลายสวนอยู่ สำหรับบายขี้ดินทรายเนาะ ก็คือขาดธาตุอาหารพี่น้อง ขาดการบำรุงรักษานะครับ นี่ ขี้ดินทรายพร้อมพี่น้อง ต้องใส่ต้นทุนหลายนะครับในการดูแล แต่ว่ามีแบบถือกอยู่พี่น้องนี่ <laughs> ขี้ไก่พี่น้อง ขี้ไก่แกบนี่พี่น้อง ใส่พี่น้อง อันต้นขนาดนี้ก็ถุงขนาดนี้กับต้นขนาดนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 8-9 ต้นพี่น้องนี่หรือถึง10ต้นนะครับ นี่ ใส่มาแล้วพี่น้องใส่มาแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน พาไปเบิ่งตัวใส่ก่อนนะพี่น้องเพื่อว่าเป็นเสียเวลานะครับเดี๋ยวจังสิมาใส่ให้เบิ่ง มาพี่น้อง โซนนี่ใส่แล้วล่ะพี่น้อง โซนนี่ใส่แล้ว แล้วก็เพิ่นลองกรีดเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นลองกรีดเบิ่งแล้ว โอ้ยต้นใหญ่ก็อายอยู่เด้ล่ะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ใส่แล้วครับโซนนี่นี่ มาถ่ายใกล้ๆเบิ่งล่ะ เปลือกมันขยายอยู่เด้พี่น้องนี่ ขี้ไก่ไหมพลังขี้ไก่ไหมนี่ ท่านสิเปรียบเทียบแล้วนี่ก็ โอ้ยถึง5 บาทบ่นี่จุ่มยุ่มนึงนี่ บ่ถึงดอกครับมันใส่ได้หลายต้นไหม นี่พี่น้อง เอามาใกล้ๆเนี่ยมันสิขยายบ่นี่ มันขยายอยู่พี่น้องนี่ ลำต้นขยายอยู่ครับนี่ มันแตกๆนะครับนี่ แล้วก็เบื้องใบเบื้องใบ ใบสีเขียวนะครับเริ่มสีเขียวเริ่มมานะครับ นี่สีเขียวเริ่มมาแต่ว่าบางต้นก็แตกยอดพังยอดดีก็ได้ แต่ว่า ใบเขียวมันมาแล้วนะตะกี้เหลืองๆพี่น้องเหลือง เอ๊ะมันขาดธาตุอาหารเด้พี่น้อง มาเบิ่งต้นเพิ่นกรีดแล้วเนาะ เดี๋ยว2 มีดเพิ่นว่า2 มีดนะครับ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้หลายอยู่ นี่ เบิ่งพี่น้อง เหี้ย โอ้ตัวนี้มัน700ถึง800นี่ครับพี่น้อง700อ่อนนี่แหละครับเมื่อ800อ่อนนี่แหละเบิ่งที่2 มีดพี่น้อง นี่ไหมขี้ได้ลายนี่ไหม โอ้พี่น้อง นี่ มันแตกอยู่พี่น้องนี่มันขยายลำต้นขยายอยู่สีสันดีขึ้น แต่ว่าบ่ได้สีดท่านได้สีดน้ำยางคู่เสเอี่ยมด้วยครับนี่ <laughs> บ่ได้สีดน้ำหมักคู่เสเอี่ยมอยู่ครับแปลงนี้ อันเอามาทิ่มไว้ให้เพิ่นสีดเพิ่นบ่ทันสีดให้อยู่ครับนี่ เพิ่นบ่ทันวางสีดให้อยู่ ใส่ขี้ไก่ไปก่อนว่าซั่น นี่พี่น้องต้นน้อยๆยังเขาน่ะ ก็เข้าท่าอยู่ได้พี่น้องนี่2 มีดก็ เลยเครื่องโปไหม โอ้พามาใส่ก่อนพี่น้อง จะฟ้าเอาทิมเด้อ พี่น้องเอ้ยคิดว่าสิเอาทิมคือกันแหละครับว่าสิปลูกปาล์มว่าซั่น ปาล์มเพิ่นลงราคาก่อนพี่น้องโอ้ยว่าสิปลูกคิดซื่อๆพี่น้องเอ้ย ว่าสิปลูกปาล์มดิ่งลงว่าซั่นเหลืออยู่6 บาทว่าซั่น โอ้ยเลยสิมาบำรุงเอาพี่น้อง ก็สิปลูกอยู่ดอกแต่ว่าหัก สิบำรุงมันก่อน ค่ามันฟื้นนะครับพี่น้อง แต่ที่ใส่มาเนี่ยมันฟื้นอยู่ มันฟื้นอยู่เบิ่งสภาพนี่เด้อพี่น้องเด้อ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อนี่ กดติดตามไว้นะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งรุ่นนี่อยากรู้ว่ามันพลังขี้ไก่มันเป็นจังไดนะครับนี่ สิใส่ได้ขี้ไก่ร้อนๆนี่ล่ะมื้ออัน หมองนี้นะครับนี่สิใส่เบิ่งขี้ไก่ร้อนๆเบิ่งนี่ ก็นับใบก็ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยแต่รีตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันเกิดมา จังใดแล้วนี่มันมาถือขี้ดินทราย บาขี้ดินทรายพี่น้องเอ้ย คนบุญหน่อยนะซื้อที่ได้บาขี้ดินทรายพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ โอ้ย <laughs> ย่านแต่มันอ่ำพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันขี้ลายหลายเอ้า ใส่เบิ่งพี่น้องใส่เบิ่ง ขี้ไก่แกบเฮานี่ล่ะนี่ อันนี้สอบละ25 บาทท่านผู้ใดไปซื้อช่วงหน้าฝนเอ้ยหน้าฝนจะถูก ท่านซื้อตอนช่วงปลูกมันนะครับ เดือนนั้น เมษาพฤษภานี่ แพงเนี่ยพี่น้องตอนเขาเจ้าปลูกมันนี่แพงเนี่ยถือสอบละ35 บาทพุ่นเด้ แต่ว่าซื้อตอนหน้าฝนนี่ หน้าฝนนี่บ่มีคนแย่งพี่น้องมันเลยถือ ใส่พี่น้อง ใส่เบิ่ง นี่พี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ละหากมันสิบ่ไปไกลดอกมันส่ง นี่ฮะเลาะนี่ละ เพราะ มันโซ่แล้วพี่น้อง ล่อมือตายแล้ว ใส่ก่อนใส่ก่อน มาพี่น้องใส่ก่อน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเดือนหนึงผ่านไปพี่น้อง เดือนหนึงผ่านไปจะเป็นจังไดเนาะ นี่ละ ปุ๋ยดีราคาถูก มันสิมีอีหลีบ่ <laughs> โอเคไม่สอนเนาะเดี๋ยวใส่ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ประมาณเดือนหนึง เบิ่งความเปลี่ยนแปลงไปใบมันสิเป็นจังไดใบตอนนี้เหลืองๆอ่ะนี่ ทั้งเหลืองทั้งยอดบ่มี อันลำต้นก็แห้งๆนี่ละ <laughs> ทำหน้าที่ก่อนพี่น้อง ทำหน้าที่ก่อน